ค่ะนี่เห็ดค่ะเห็ดจากต้นยางพี่น้อยก็เอาเอาเสียเห็ดลงนะพี่น้องเนาะพอได้กินเห็ดเนาะ นี่ค่ะ เห็ดจากต้นยางที่เราปลูกเองค่ะนี่ค่ะต้นยางเป็นทิวแถวอยู่หน้าแหละค่ะ นี่ค่ะต้นยางปลูกต้นยางไว้มีเสียเห็ดเนาะค่ะเนาะก็สิมีเห็ดออกมาให้กินเนาะค่ะ นี่ต้นยางเป็นทิวแถวอยู่พี่น้อง ปลูกไว้ได้กินเห็ดสองสามปีแล้วเด้พี่น้อง ปลูกต้นยางไว้อันนี้ก็สิเป็นหนองสาธารณะนะคะเนาะหนองห้องเมื่อกำ อันนี้ก็ เห็ดผลผลิตจากการปลูกต้นยางนาค่ะ เพราะว่าปลูกต้นยางนาพอดีได้มีเห็ดกินเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะได้แล้วนะกินสวยยายอ๋อย กับหลานหน่อยพากันมาหน้ามื้อนี้พอเห็ดค่ะเห็ด <laughs> เห็ดละโงกดอกสวยๆ เห็ดละโงกเหลือง อู้เอาไว้หั่นละลูกเดี๋ยวยายที่ถือดอกลูกมันดอกมันเสียนั่น โอ้เอาเอาถือท้ายลูกถือท้ายเอาเห็ดค่ะเห็ดเห็ด เห็ดเด้อค่ะเด้อน้องอีฟได้เห็ดค่ะ โว้มีแต่ดอกสวยๆงามมาจ้ามาเห็ดไปป่นนำน้องอีฟเด้อทุกผู้ทุกคนค่ะ เห็ดจากต้นยางนาที่นาเราเอง อุ้ยลมเย็นค่ะเย็นสวยสวยอยู่พี่น้อง อ่านี่ค่ะหลานสาวน้อยก็ซ่อนเห็ด <laughs> เอาเห็ดโซ่ เต้นอยู่เด้ออย่ามาใกล้กล้องแม่ลูกมันก็สิบ่เห็นสัตว์มันก็สิบ่เห็นโตคนสัตว์ตะเออ ตาแบกงาไม้ไป ออกจากหนทางแล้วเกะกะทาง <laughs> พามาชมไร่ชมนาเออไว้หั่นล่ะลูกอย่ามาจ่อข้างหลายมันสิบ่เห็นคักตะลูก อีหล่ามาจ่อหน้ากล้องกล้องก็สิจับอีหล่าบ่ได้แต่บัดนี้ เห็ดเห็ดค่ะเห็ดเห็ดละโงกสวยๆค่ะ เด้อมาชมบรรยากาศอยู่นามาเก็บเห็ดนำกัน กับน้องอีฟ มาพักผ่อนหย่อนใจอยู่นา ค่ะอุ้ยน้ำเป็นคลื่นเป็นคลื่นอยู่ค่ะสวยงามค่ะ เพราะว่า
มี เดี๋ยวนะคะมีสายหลายนำ
มีสาหร่ายนำหลานสาวข้อยว่า
นั่นเด้มัดหลายนั่นเลย
มีสาหร่ายนำว่าซั่น
แมนกินในน้ำเด้อ
นั่นค่ะ
ใครอยากเก็บก็
ลมพัดเย็นๆมาเด้อผู้ใดมื้อนี้วันหยุดมา
ใครอยากเก็บก็เก็บเลย
มาพักผ่อนอยู่ริมหนองน้ำมาไร่มานานำยายอ๋อยกับน้องอีฟ พามาถ่ายบรรยากาศ
กับ กับตา
คลื่นน้ำให้เบิ่งพี่น้องน้ำเป็นคลื่นอยู่ลมพัดพู้นน่ะ
ฟังก่อนเลยค่ะกับยายกับตากับอีบ
สายน้ำไหลลืดๆลงอุ้ยสวยงามค่ะพี่น้องเห็นบ่ ลมพัดมันลงเป็นทิวแถวคือจั่งกันน้ำตกแหม พัดลายลายลงมาคือจั่งมีหยังแล่นอยู่ใต้น้ำเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งแหน่เบิ่งดีๆพู้นน่ะ คือพญานาคบ่ฮึฮึอีฟ พญานาคแล่นบ่อีฟ น้ำคือเป็นคลื่นจั่งซั้นอีฟคือเป็นไหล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 ลงจั่งซั้นพู้นน่ะเบิ่งแหน่พู้นน่ะ ก็ยังมีพญานาคแล่นผ่านนี่เห็นบ่พู้นน่ะเว้ยน้ำไหล ไหลลงไหลลงเป็นคลื่นเป็นคลื่นเป็นคลื่น เป็นอัน รูออดหลอดออดหลอดไปแล้วอีฟพู้นน่ะเบิ่งกันน่ะอีฟ เว้ยมีพญานาคคือใดน้อบาดนี้น้อ เห็นบ่อีฟมึงกันน่ะ
เห็น
คือแล่นเป็นเส้นเป็นสายลงซั้น
โอ้ มาแต่ไสอะ
มาไสลูกมาไส
มันมาแต่เหมือนนั่น
โอ้มาแต่หม้อนั้นบ่ค่ะทักทายทักทายทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
นั่น
เอฟ ซี เฮาหน่อยเร็วสวัสดีค่ะน้องอีฟมานาเด้อจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องอีฟด้วยนะคะอัพฟอนให้เบิ่งอีกต่างหากหลานสาวข้อย <laughs>